มาัน้มันเกิดนะครับมัคนในครอบครัวก็แต่วิ่งใกล้ห้างทำวเคยของภาษาของลูกชายแล้วก็แามนะคร sure ับมันนดีครับกไม่เ็นเดไม่ดไม่ะให้ยายเอาหนให้ยายอามให้ยายยอาอย่ายนยอกบงก่อนเติมเติมีกนะแม่ Happy Happy birthday to Happy birthday Happy birthday bye bye, bye bye. Bye.